เจ็บในนั้นสุดนังวางปืนสะอื้นในอก สุดนักวางปืนสะอื้นในอกน้ำตาไหลตกหัวอกทหารสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนานรบมาแหลกลานไม่เคยพ่ายไกลสนามรบชายแดนมีดวงควักปืนที่ยังอยากยืนไม่เกรงหน้าใดกล้ามาทั่วทิศป้องสิทธิ์ของไทยไม่เคยพ่ายไกลในแดนสงครามแต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่ แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมากี่ปีไม่มีความงามข้าศึกหัวใจแสกแสงทุกยามพอมือที่สามแย่งชิงรักไปเลือกออกสองมือให้ป้องกันชาติแต่ไม่บังอาจป้องกันหัวใจกลางสงครามจริงที่เคยมีชัยแต่สงครามใจที่ใจยับเยินกระสุนปืนกลที่ทนสู้ได้หมดทางแก้ไขคือกระสุนเงินต้องหลั่งน้ำตาสุดอาบางเชิญผมไม่กล้าเดินไปร่วมงานกินดอง สุขเถิดน้องเถิดน้องงานกินดองยิ่งใหญ่ทหารไทยผู้นี้ที่ได้แอบข้างสนามฮักแน่นอายยอมยกของเขาสมน้ำใจสอง แค่น้องเขา บ่มีปืน ขอบคุณรางวัลใจด้วยนะครับ
ที่เอฟกามาที่ราชาเจ้าพญาสันเพชรปกครองเมืองคีรีรัตน์อยู่สมัยหายหอกการพ่อเป็นเมียสอดมาเหสีองค์ใหญ่ มาเหสีองค์หน่อยตายแล้วตั้งแต่หน้าพญาสันเพชรคำขึ้นมือนี่มอบหน้าที่ให้พระเอกที่นครพรอินรับบทบาททำการแสดง มเหสีการพ่อคุณเหล็กนิลวัน องค์ชายใหญ่กฤษดา พระเอกต่ำสุภาชัยพร้อมกับครูมานาสุลีมอบหน้าที่ให้น้องตายสุพนันท์รับบทบาททำการแสดงครับ
เสียใจ อายจนไปบ่เป็นจำบ่เห็นเจ็บจนมีน้ำตา ความช้ำที่มันนำเข้ามาใจอ่อนล้า หมดเลี้ยวแรงพลังสองคนเคยสู้จนด้วยกันในตอนนั้น ที่ยังมีความหวังสมมุติ เคยได้เล่าให้ฟังวันนี้พังเธอจบลบลืมหมดแล้ว อินเสียงแผ่วหัวยาเสียใจขอโทษผมอีเฮาจุดซ้ำอีคำเก็บกับแฟนเก็บแน่นอีบรัดในใจเก็บในกลางใจมันช้ำฟังเสียงเขาไปเด้อเอาความทุกข์เก็บคำสอนขอปล่อยละแฟนอาย เด็กได้อายตั้งแต่ตอนใดเหตุผลที่ห้ามหมดใจจังใดคือเบาบอกอายบ่ทันตั้งตัวบอกพร้อมได้เตรียมหัวใจถูกเททิ้งไปไกลๆเหลือไว้คือความผิดหวัง รักเราจบจริงๆแล้วหรือสุดท้ายก็คือให้อายกลายเป็นความหลังคนอยู่ตรงนี้มืดบอดบ่เห็นเส้นทางบ่มีแล้วแสงสว่างจะเดินไปต่อจังได้ ความบังอายมันพี่ลงไปกับของในบอนความเก็บในตอนใจไปสิบุมกอดหลุมตั้งกลุ่มลงดินสิ้นสตาจ้องจำจะเราเปิดเห็นเข้าไปใส่ดินบอแนมหาบ่พอสิไปเอินใส่อาย แสนเสียใจอยากให้เธอเห็นเจ็บหลายจนไปบอกเป็นหัวใจที่ไม่มีเธอนับจากวันนี้ไม่มีไม่พบไม่เจอผู้ชายที่ซื่อจนเซ่อขาดเธอจะอยู่แบบไหน สิ่งที่เยือนคือความร้าวรานมันทรมานคนที่หักลายเจ็บลายอาการมันหนักความรักมันพังทลายหนึ่งพันล้านความเสียใจรวมไว้ที่อายตอนนี้ บอกมีทางไปใจบอกเคยคิดไว้มาก่อนเขาอ่อนใจละจากแล้วไปต่อให้เป็นแน่นอนแค่เขาอ่อนให้ใจเก็บพันแค่เขาอ่อนให้ใจเก็บพัน อาการมันหนัก พอเห็นแล้ว ขอเสียงพี่น้องเกษตรวิสัยแล้ว
หวังสะพอที่เราไปก่อนนานักคุณนาไม่คำว่าจารักยังคงมันอยู่บัดนี้เลยงานจะปีจะเดือนจะหัวไม่จักลูกบังสะพอยังหายังรอและพี่มาขอมันคงจริงหากพี่ยังไม่ตายก็ให้พี่ชายอยู่วังสะพอ น้องก็ยังเฝ้ารอและเพื่อนพี่ชายอยู่ไกลแอบอิง ยังรักไม่จริงหรือพี่มีใครอยู่ในก็ตามที่มาอาบน้ำที่วังสมอน้องรอ เหมือนเดิม เนี่ยพี่ลาบ่มาน้องถ้าน้องจะมาประคองน้องไก่สิหึงถ้าพี่ละเพิ่มไก่นั่งงาหาว่าเจ้าไปอยู่ที่ว่าหาว่าเจ้าไปอยู่ที่บ้านเดี๋ยวเมียตะกะบ่ไว้กับน้องจะไปบอกว่าเกียรติมาบ้านพ่อจะไว้กระดอกกันอายบ่ที ตกตะแลงตอนเย็นน้องไปนั่งอยู่ฟังสมองฟังแล้วละเคยคิดอ้อแต่วันนี้ไม่มีแมงเอาน้องอยากรับเขาพี่ก็ยังเอาที่พัดสมองที่มีจะชูจะก็มาตายเสียดายมันจัง เนี่ยพี่ลาวังสมอยยังรถมันพี่เห็นแม่กะพี่มันพอตะปัดจับตัวนั้นละตามฟังยิ้มน้องจับตัวนั้นละตามฟังยิ้มน้องใส่ตะมองบกขิงมือมันสุขีสามตาสิ่งแล้วมันพังหนึ่งสาดมันยังหลักสึกคือดังกับคนสาดฟังรถก็ยังบ่อกหักสาดฟังรถก็ยังบ่อกหักมันบอกคือความรักที่นักปัดอาย หักหลาย มาหักจอย
สิบนิ้วยอเพียงเสียงน้องประโดดยอมบ่ลำลือ โอ้ยใบเห็นแฟนแสนสมซื่นแสนดีใจซาบซึ้ง ลำพึงโอเปรียมพระคุณ นับเป็นบุญอย่างยิ่ง บ่มีสิ่งสิปุ่นปานสายท่านใจศรัทธามีค่าอนันต์พันล้าน พวกลูกหลานใจเกินร้อย เอาผลงานสู่เต็มที่ ปีที่7แล้วน้องพี่แฟนแฟนยองซอยส่งเสริม เติมพลังบ่ให้ท้อ ก้าวไปต่อบ่มีถอย หัวหน้าบอยศิริชัย บ่หวั่นไหวยังใจปั๊ม รวมหมอลำมาสรรสร้างบ่บางมือยังยื้อใส่ พ่อแม่เอ๋ยปีนี้ลำเลือกใหม่ อาจารย์สายฝน มนต์สวรรค์ผู้แต่งแต้ม กับมีแก้มขานิยม เอาคำคมสอดคอง เปิดแปลวปองนิทานเดชเกียรติละไนพ่อปานเพชรเพื่อมิตรแฟนผู้มาจอง ลำฉลองในคืนนี้ ให้สมใจพระคุณทาน เอาผลงานมาฝากตอนลุงป้าจากกะดีเดโน แล้วองค์ผู้มีเจ้าป่า สันเพชรจอมกษัตริย์เดาในเมืองคีรีลัดออกประกาศในตอนนี้
อัญชลีนางอ่อนอ่อมบางคมทุนเสด็จ การต้องมี ดังเป่า ทูลเจ้าเพียพระองค์ รีบจัดการแต่งตั้งองค์ชายใหญ่เป็นกษัตริย์ ให้จัดการมงคล หน้าสุรีขึ้นเคียงซ้อน ตอนนี้สมควรแล้ว มอบบัลลังก์ให้ลูกต่อ ขอแต่พระบาทเจ้า ทรงตัดเผา เมียสังการ ดอกเพีย เสด็จพี่ไหมคะการท่องปฏิบัติบอกคมไปกับเสด็จพี่
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
คมเพคะ
พวกเจ้าจงมีความสุขกันทุกๆคนเถิดเอาล่ะมาพร้อมเพียงเฮียงหน้า องค์ชายใหญ่กฤษดา
พระยาค่ะ
พร้อมอมาตย์ให้ขุนมูลสนมเพียงทองอีก7 วันข้างหน้า เราสิแจงกับทุกคนรับทราบเราจะจัดการมงคลสมรส ระหว่างพระโอรสกฤษดาและองค์หญิงนาสุรีอย่างสมเกียรติ
ขอพระทัยพระยาค่ะเสด็จพ่อ
อดสลาฟ้าวจัดงานอภิเษกสมรสและต่อเพคะเสด็จพ่อ
มันแน่นอนอยู่แล้วแก
มอมฉันว่าวังเฮาตอนนี้มันมีแมวจอบทากินปลาย่าง
อ้าว มันคือว่าจังสั่นแก
แมวตัวนั้นมันเป็นแมวเป่า
อ้าว
แมวเป่านาเขาเมาบานๆง่ายๆคือจังองค์ไส้ซาคิดนะเพคะ
ว่าไปอีกละมึง
บักอันนี้มันไว้เนื้อเสื้อใจบ่ได้คันมันอยากเซิงผู้ใดนี่มันเซิงทันที และที่สำคัญมันเซิงไปทั่วบ่เลือกแม้กระทั่งผู้หญิงผู้ชาย
อีแก
มันเดาดี ดีไปครับเสด็จพ่อ เดาแต่ละที่จนหมอยกระจุยกระจายไปเลย แต่ว่ามอมฉันบ่อ่อนซ่อนมันเดา2 นาทีมันก็แล้ว
มึงคุลุอีแก
บ่รู้จะไหนมองฉันไม่เพศสัมพันธ์น้ำมันเทียหนึ่ง
อีแกมึงบังอาจมาก
มันหำน้อยๆเดาน้อยๆ
เฮ้ย มึงว่าลูกพี่กูบ่ เด้อมึงเด้อ ว่าอีกเดี๋ยวกู
พวก
จัดการเลย
ขอโทษจ้าย่านแล้วบักแขวซัว ว้าย
ว้าย
มันเป็นตาย่านทละนาบูตึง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 อยู่ มาคือบอยซีรีไซสมัยเป็นบ้าวเถอะบักห้ามึง หนาเวอทั้งแหล่
ว่านะ ยิ้มใส่กูอ่ะ อีแจ็คกี้ มึงพูดออกมาได้จังไหนวังหันเนี่ยฮะ มึงว่าลูกน้องกูโมโหนี่โมโหย้อนหยังรู้บ่
ย้อนหยัง
ย้อนว่ามึงพูดว่ากูบ่เรียกผู้หญิงผู้ชาย
เอา
มึงพูดได้จังไหนว่ากูบ่เรียกผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ก็บ่เรียกตัวขนาดม่อมฉันเป็นผู้ใช้พระองค์ยังเซิ่งม่อมฉันเลย
ตอนแรกกูบ่รู้ว่ามึงเป็นผู้ชายเว้ย
บ่รู้จังไหนคือสร้างว่าถือบ่ใครสาม่อมฉันอยู่
กูว่ามันหมดลูกมึงย้อน
คือทวงว่ามันคือบักงอโรงเรียนอยู่
อาม แล้วมึงเป็นไงอยู่ว่าสันกูว่ามันน้องงัว
ว่าน้องงัวเหรอคือทั้งดูดทั้งเลี้ยแต่ดอก
มันอารมณ์ชั่ววูบของกู
วูบยังคือเสียดไหลเทียแท้
วูบหลายเทีย
ติดใส่กับว่า
ชาเขียดเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันมีเรื่องสำคัญมากราบทูลมีนายพรานในกลางป่ามารายงานหม่อมฉันว่า ได้ไปเจอสร้างเผือกงานินโตสูงยาวแปลกประหลาด
สร้างเผือก
งามก็สร้างที่เคยพ่อพบเห็นไผได้มาครอบครองจะเติมบารมีไว้หม่อมฉันก็เลยว่าหากเราได้สร้างเชือกนี้มาเป็นสร้างคู่บ้านคู่เมืองคู่บารมีของเสด็จพ่อคงยิ่งใหญ่ไพศาลนาเกงขามหาที่ทัดเทียมได้เลยพระเจ้าค่ะ
ชาคิด สร้างที่เจ้าบ้านนั้นมันหักอยู่ทางใด พอสนใจเหลือเกินอยากเสียเหลือล้นคันได้พ่ายสารสร้างงานนี้มาเสริมเกียรติคงเป็นสีคู่เมืองบารมีคู่บ้านสิผ้าให้หงเฮืองสร้างเชือกนั้นมาอยู่ใสกันลูก
สร้างเชือกนั้นอยู่ในป่าดงดิบ มันหากินอยู่ในดงแถวนั้นพระเจ้าข้าเสด็จพ่อ เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ เรื่องอภิเษกสมรสของเจ้าพี่กฤษดานี่ควรพักไว้ก่อน เรื่องสร้างนี่มันสำคัญที่สุดในเวลานี้ เกิดว่าบ้านเมืองอื่นเขารู้เรื่อง ได้ไปครอบครองเดี๋ยวเราจะพลาดโอกาส อีกประการหนึ่งหากพระองค์มีความยุติธรรมหักลูกทั้งสองทอกันบ่ลำเอียงหม่อมฉันขอเสด็จพ่อพิจารณาแบบนี้ได้บ่พระเจ้าค่ะ
เอาแบบไหนลูก
ให้พระองค์สั่งการให้เจ้าพี่กฤษดาและหม่อมฉันนี่ออกไปหาจับสร้าง ลูกสองคนของพ่อไปจับสร้างในเถื่อนี่ถือโอกาสพิสูจน์ไผจับสร้างได้ถือว่าเป็นผู้มีปัญญามีสมองมีบุญบารมีพระองค์ต้องให้ผู้นั้นในครองเมืองเป็นกษัตริย์จังจะถูกต้องพระเจ้าค่ะ
ชาคิด เป็นความคิดที่ดีมาก
ชาคิด เจ้าอย่าบอกแบบนั้นหาเรื่องผิดใจกัน
เอา
การสิคองบัลลังก์พ่อไม่เหตุสมควรแล้ว เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันว่ากฤษดานะเป็นผู้บรรลุนิติภาวะแล้วก็เหมาะสมที่สุด ที่จะปกบ้านของเมืองแทนเสด็จพี่เรื่องสร้างนะเอาไว้ก่อนนะเพคะ
การท้องชาคิดบ่มีเหตุผลนะ
ขอเดชะ องค์เหนือหัวทั้งสองก็ต้องวิตกไปเลยพระเจ้าค่ะ ในเมื่อองค์ชายชาคิดขอแบบนั้นก็ตามใจเถอะ ผู้ใดบ่มีบารมีจ้างกระจับสร้างบ่ได้ อีกอย่างหนึ่งเพื่อเสียงดวงและบารมี เพื่อสิได้กษัตริย์มาปกบ้านของเมืองให้เจริญรุ่งเรืองจังไหนพระเจ้าค่ะพระองค์
ตกลงกันตามนั้น เราไม่อยากถูกตำหนิมา หักลูกสองคนมาเท่ากัน
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่เพคะ ถ้าเสด็จพี่เสลูกไปคลองสร้างหม่อมฉันก็บ่เห็นด้วยนะเพคะ
อ้าวคือว่าจังสั้นละบาดนี่
เสด็จพี่คือมารีบจัดการแต่งงานให้ลูกของเฮาทั้งสองให้มันเร็วที่สุดแล้วเพคะ
ใจเย็นๆนะ
มันเย็นประเดี๋ยวเราเพคะเสด็จพี่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เหลืองสร้างเผือกงานนี่หม่อมฉันว่ามันตึงยิดตึงยิดอยู่นะเพคะ
อ้าว
มันจะต้องมีคนใดคนหนึ่ง กุเรื่องขึ้นมาอย่างแน่นอน เสด็จพี่ลองคิดดูดีๆสิเพคะ สร้างเผือกงานนินทางใดมันมีกัน สร้างเผือกนั่นก็แปลว่าเป็นสร้างขาว ส่วนงานนินก็คือสร้างงาดำ หม่อมฉันเกิดมาตอนไหนเท่าใหญ่ป่านนี้บอกเคยเห็นสร้างงาดำจักเทียเลยไหมคะ เคยเห็นแต่สร้างงาขาว ถ้าหากเสด็จพี่บ่เสื่อหม่อมฉัน เสด็จพี่จะเสียใจภายหลังบ่เสื่อก็คอยดูโลดไหมคะ
อ้าว กันท้อง
เสด็จแม่
กันท้อง
เสด็จแม่เพคะ
ต้องพี่ก่อนที่ล่ะ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อสบายใจได้เลยพะยะค่ะ สำหรับกฤษดาสิขันอาสาไปจับสร้างกับชาคีเดงเสด็จพ่อตามไปปลอบใจเสด็จแม่เถิดพะยะค่ะ
กฤษดา
พะยะค่ะ
ก็ต้องห่วงพ่อพ่อรู้นิสัยแม่ของเจ้าดีว่าแม่ของเจ้าเป็นแบบไหน พ่อขออวยพรลูกของพ่อทั้งสองจงโชคดีชาคิด
พระเจ้าค่ะ
ฟังพ่อให้ดีไผจับสร้างเผือกงานินขึ้นมาถวายพ่อโดยมือ เมืองคีรีรัตน์ พอยกให้พระเป็นผู้ครองราชย์แทนพ่อ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันสูงสุดเลยพระเจ้าค่ะ <laughs> เป็นจังไหนวิชาหมากินความคิดข่อยเอ้ยกินหอดความคิดพอเจ้าของแม่นบอกลูกน้อง
แม่นครับลูกพี่
<laughs> ขอบใจหลายๆที่พระองค์บ่มีปัญหากับเรื่องนี้พระองค์คงจะเข้าใจดีนะพระเจ้าค่ะหากเก่งจริงแน่จริงก็ต้องจับสร้างได้จับมาแล้วก็สิได้ครองเมืองเป็นกษัตริย์พวกหม่อมฉันนี่ก็สิตะมอบตอบขาแสดงความจงรักภักดีกับพระองค์แต่หม่อมฉันเป็นห่วงพระองค์บ่เคยออกนอกวังจากเถื่อเกิดเดินทางไปเนี่ยได้รับอันตรายเขาฆ่าตายเนี่ยเมียตัวเองสิกลายเป็นเมียผู้อื่นนะพระเจ้าค่ะ <laughs> เออ ได้ยินบอกพระเจ้าค่ะ ขันผัวตายแล้วสิได้เป็นเมียผู้อื่นเด้ มื่อนี้คือใส่สุดงามแต่ว่า บทสูงบทต่ำพอดีพอดี คนเหนียง มาใส่สูทสีแดงงามแท
สีขาว
้
แดงอยู่พี่
เออบอกลูกพี่มึงแน่
เลี้ยงใส่ลายอยู่พี่แมงเบิดตัว
แมงกอก แมงกอก
เสียบจะได้หรอ
โอ้
สีแดงอยู่พี่พี่
อันนี้ก็เป็นตะขาคือกัน
หาของบ่
คาทิม หามึงคนผู้ใหญ่ๆปีนี้จังไหนมาลงโตแห้งแท้
จอยลงลดลง
ดากซอมวสันกัวแม่นซุ่มเป็นเบาหวาน มึงไปหาอสมบ้านสุมเสาในเด้อโอบ้านหยังก่อ บ้านอุ้มเป่าในเด้อ
ไปแล้วเพิ่นบ่ตรวจให้เพิ่นเล่นไพ่เฉยอยู่
ห่วยมาสร้างมาแท้ อุ้ย
เบิด
คือหน้าบูดแท้
ป้อนกันตื่น
นางเอกไม่คือหน้าบูดแต่ว่า
ปากกะลูก
อุ้ยหน้าจืดจะรออยู่แต่ว่ากับเป็นตาหักคือเก่านั่นแหละชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้องปายกนกพรใจเกินร้อยค่ะ
โอ้ ย เสียงใหญ่เด้อวะ เสียงกะใหญ่จำนี่หมองจังหนึ่งสิบ่ซ้ำถ้วยกาไก่นี่บ่ น่ารักจังเล
โอ้หยุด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 
ย
จะมาหาหยอกเล็กน้อยอยู่นี่
เป็นหยัง
ลงไปหยอกเมียเจ้าของอยู่ตารางพุ่นไป
หวดน้ำข้าวปุ้นกับตำบักฮงนอนแล้วมิดซีรี
บ่ทันนอน
ฮะ
นั่งตาเหลี่ยมเมาเมาอยู่รอรถพานั่น
เหลี่ยมจังไหน
ตาเหลี่ยม
จะบอกแอนอรดี
บอกแน่เอาลงไป เฮ้ย
มาเร็ว
ไปก็ได้
ไป เบิ่งผัวกับเมียหยอกกันเบิ่ง
คนย้อนเมีย
ไปแต่เบิ่งดีแต่ว่า
ไปอีเท่าๆนี่ฟ้าวลงไปแล้ว
อ้าวเท่าพิษแม่มึงติ
คอยบ่ได้ว่าเจ้าเฒ่า คอยบอกเจ้าลงไปกินเขาวน้ำเขาอยู่ตาราง
มึงก็ใจมันดีเนาะคนผู้จบผู้งามให้
เออ ขอบคุณจ้า
ว่าเล่น
ว่าอีดอกท่านตะวันเนาเว้ย แล้วบงใส่สูทว่าฉันกันไม่ไงท้องแปลน
อันนี้ท้องหกค่ะ
เฝ้าไปบักสาวจันถามึงจะรอแม่มหุ่น เที่ยว จะไปหัวซ่าผีบ้าพระองค์
เสด็จ